นะทีนี้ หลังจากเราฉีด บิเวอเรีย <laughs> ไปสามรอบแล้วใช่ไหมครับมันก็หายไปบ้างพักหนึ่งแรกๆเหลือน้อยแล้วกลับมาอีกรอบสองก็เลยฉีดรอบสองแล้วก็รอบสามไปนะครับก็เบาบางไปบ้างแต่ก็ยังกลับมาเป็นบางต้นก็คือ มันน่าจะยังไม่หมดนะครับ นะแล้วก็ ทีนี้ไปเห็นในกลุ่มอ่ะเนาะเขาบอกว่า เนี่ย แป้งโรยหมัดหมา นะครับเราก็จะมาทาแป้งให้เจ้าลาวากัน ก่อนหน้าเนี่ยคือผมถ่ายไปแล้วว่า อ่ามันมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันสำหรับเจ้าต้นนี้ตอนฉีดไปก็ไม่ค่อยมีนะสำหรับเจ้าลาวา แล้วทีนี้มาประมาณสักห้าวันแล้วเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาหนาแน่นเหมือนเดิม ทีนี้ก็เดี๋ยวนี่เลย นะแป้งหมัดหมา เราลองดูซิว่ามันจะดีจริงอย่างที่เขา คุยกันไว้ไหม เราก็จะมาทาแป้งกันเลยครับ ตอนนี้ลมแรงแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอันนี้หรือเปล่านะแต่ก็จะลองดูกัน หลังใบมันเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตามผลกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันจะเยอะ มากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะทีนี้ก็ ลองให้กล้องเก็บภาพดูครับ ก็ถึงเวลานะครับล้างใบที่เราโรยแป้งเอ่อ มัดโรยหมา สี่วันสี่คืนที่โรยไว้นะครับก็ เดี๋ยวจะมา ล้างใบดู ฉีดยาไปสี่รอบ โซนนี้ ถือโอกาสล้างใบไปในตัวนะครับเพราะว่า หน้าหนาวลมมันแรงพอลมมันแรงก็ พวกฝุ่นอะไรมันก็จะจับใบกันเพราะแสงมันก็จะน้อยลงนะครับเพื่อนๆรู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าฝั่งนี้ อันนี้ลบหน่อย นี่ไว้ลาวาครับ ไว้ลาวาครับเพื่อนๆ เอาไว้นานไม่ได้เดี๋ยวใบมันสังเคราะห์แสงไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะว่า มันควรจะต้องฉีดไว้กี่วันนะแต่ผมลองสี่วันสี่คืนนะเพื่อนๆ หยุดก่อนแป๊บนึง มันจะหลุด ไม่รู้อะไรมันจะหลุดไปกับเราฉีดน้ำหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูครับ ดูหน้าใบ แต่โรยมากอะดูดิ มันสังเคราะห์แสงไม่ได้อะใบเขา ใบเขาจะเริ่มช้ำเลยครับ ผมว่านานเกินอาจจะเป็นสักวันสองวันก็พอมั้ง แต่ไม่ชัวร์นะ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าจะทำตามก็ลองวิเคราะห์ดูครับ แต่ตัวไม่เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวดูหน้าใบฝั่งนี้ใบเนี้ยปกติ เอ้ยใบนี้ใบใหม่ไม่ใช่สิ ใบที่เยอะ ใบที่เยอะเป็นใบนี้ ที่ว่าตามหน้าใบอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีแล้ว ไม่รู้ว่ามันกระเด็นติดไปกับ เอ่อ น้ำหรือเปล่า ถ้ามันตาย เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายตอนก่อนที่จะโรยเนาะ แต่ก่อนหน้ามันเยอะมาก แต่ตอนนี้คือเออเออว่ามันคือแบบ อันนี้นี่นะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับนี่ ก็หายไปเยอะ ไม่เห็นตัว มาดูใบนี้ ใบนี้ก็เยอะมาก เพราะว่าใบนี้มันกัดแบบจนมันดูดน้ำเลี้ยงจนนะฮะ คือใบเขาเนี่ยเป็นแบบสีหายเลยอ่ะ ก็คือเป็นปกติของไรนั่นแหละ ไรแดง ไรดำ ไรขาว ไรเพี้ยแป้งไม่มี ส่วนใหญ่ก็เจอแดงกับดำ มาดูหลังใบครับ ถือว่าโอเคนะ ผมไม่รู้ว่ามันก่อนฉีดเราก็ลืมถ่ายเนาะ แต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย ปกติครับ คือต้น คือเกือบทุกใบของผมเนี่ยคือแบบเต็มมาก เต็มหลังใบเลยเพื่อนๆ นี่อันนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะแถวๆนี้ อันนี้คือเป็นตัวเก่าเขานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ เนี่ย มันยังมีติดบ้างแต่มันเหมือนแบบว่ามันตายแล้วอะ ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองรูดดูนะ นิ้วผมอยู่ไหนวะ <laughs> นิ้วหานิ้วไม่เจอ เดี๋ยวนะ เออ แต่มันเหมือน มันเหมือนมันตาย ตายคาใบอ่ะเพื่อนๆ ให้ดูตรงนี้อีกเนี่ย เนี่ย นี่นะเพื่อนๆนะแถวๆเนี้ย นี่คือหลุด หลุดติดนิ้วเลย เหมือนมันตายครับเพื่อนๆ เออ ก็ที่ผมลองเพราะว่า เนี่ยเนี่ยอย่างปลายเล็บผมเนี่ยเห็นไหม ผมลองเนี่ยเพราะว่ามันมีเพื่อนๆหลายท่านที่เขา ใช้แล้วบอกว่าได้ผล แต่เขาไม่มีข้อมูลไงว่าต้องโรยกี่วันล้างกี่วันอะไรประมาณเนี้ย ผมก็มาลองเอาเสี่ยงๆดูนะครับ ก็คือ สี่วันสี่คืน คือตายคาใบนะ ผลสรุปเดี๋ยวสรุปให้ก็คือเขาตายคาใบ แต่ว่าใบเราเนี่ย จะมีปัญหาครับ เพราะว่า ผมโรยแป้งไว้เยอะใช่ไหมครับ พอโรยไว้เยอะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย หน้าเขาเรียกว่าหน้าพื้นผิวของใบเนี่ยเขาจะสังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับ แต่ก็มันต้องลองเสี่ยงอ่ะ เพราะว่าอย่างดูอย่างใบผมเนี่ย คือไรมันเล่นจนแบบว่า กัด สีดูดน้ำเลี้ยงคือแห้งไปเลย นะ ก็เลยต้องลองเสี่ยงดู แต่เนี้ยมันเป็นใบ ใบก่อน ยังไงก็เดี๋ยวคนต้องตัดออกไปแหละนะ ทุกใบ อันนี้ก็ลองดูใบ ใบเขาก็จะช้ำๆหมดนะเพื่อนๆ แต่ถามว่าได้ผลไหมเอ่อเป็น เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลก็แล้วกันเนาะว่า ผมคิดว่ามันได้ผลประมาณนึงแหละ แต่ทีเนี้ย ต้องมาอัปเดตอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ นะ สี่วันสี่คืนได้ผลประมาณนี้ ถ้าถามผมว่าพอใจไหม พอใจมากนะครับ กับหน้าหนาว ซึ่งต้นไม้มันก็จะอาจจะโตช้าหน่อยแล้วใบมันก็จะไม่ใหญ่มากสำหรับ หน้าหนาวนะ พวกโคโลคาเซีย ใบใหม่เปิดมามันก็จะเล็กๆหน่อย จะไม่ใหญ่มาก นะฮะ อันนี้ก็มาดู อันอื่น พวกใบเล็กๆ ก็ไม่มีนะ เนียนเลย ปกติที่เยอะจะเป็น จะเป็นอันนี้ นี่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  จะเป็นเลมอนต้นนี้ ให้ดูปลายนิ้วผม มีจุด นี่นี่นี่จะเป็นตัวดำๆนะฮะ ไม่ใช่เว้ย เออ แต่ก็แบบว่าหาย แต่ใบเขาก็จะเป็นรอยช้ำนะ เพราะว่าน่าจะแบบนานไปหน่อยก็คือไหม้ นะครับ แล้วก็ แบ็กเมจิก ต้นนี้ก็จะเยอะ ตอนโรยอ่ะ ไม่มี ถือว่ายุบ ถือว่ายุบ นี่แบ็กรันเนอร์ก็ โอเค แต่ใบไหม้ นะครับ อันนี้ก็แบ็กเมจิก ต้นนี้เยอะ ที่ผมฉีดอะต้นนี้เยอะ หลังใบตอนแรกก็เยอะ นี่ไงหลุดแล้วเมื่อกี้ น่าจะตาย น่าจะตายคาใบ นี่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 ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย อันนี้ใบกัด ไม่เห็นแล้วอะ อ่ะ นี่ใบนี้ปกติมันจะเยอะ ผมถือว่าโอเคนะเพื่อนๆ ซุ้มเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าซุ้มเนี้ยเยอะมากๆ นี่ไงหลุดติดมือมาแล้วเห็นเนี่ยเห็นนิ้วไหม มันตายมันตายเนี่ยดำๆเนี่ย มันตายคาใบ นี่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 เป็นแผงเลย นี่ตายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ตาย พอบี้ปุ๊บ สังเกตไปนิ้วพอบี้ปุ๊บยังมีเหมือนแบบมีเป็นเป็นเลือดอยู่เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองบี้นะ ปากนี่เป็นเลือด อันนี้ไม่ตาย นะ ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนนี่ ก็ยังมีอยู่ครับ แต่ถามว่าลดน้อยไหม ลดน้อยลง โอ้โห นี่ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยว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  มือกล้องเดี๋ยวเปิดฝาแป้ง มันก็ มันก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยมันรู้ มันไม่รู้ว่ามันโรยหรือมันโดนแป้งหรือไม่โดน แต่ก็เดี๋ยวรอบเนี้ยมา อ่ะ รอบเนี้ยโรยเพิ่ม เดี๋ยวผมใบนี้ผมจะเฝ้าสังเกตการณ์มันเองอีกรอบนึง นี่โรยหลังใบไว้ อืม นี่ประมาณนี้ ปล่อยมันก่อน กินได้กินไปมึง กินได้กินไป อ่ะ จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ อันนี้ก็ เดี๋ยวดูกัน ก็ยังมีอยู่บ้าง อาจจะโรยแบบ ไม่ทั่วหรือเปล่า ผมก็ยังล้างนี่ไม่หมดอะ แต่ใบมันไหม้ ทิ้งไว้นานเนี่ย แล้วก็ แบ็กเมจิกกาย ไม่ได้เข้าไปดูติดรั้ว <laughs> ถ่ายข้ามรั้ว แล้วก็ตอนนี้แบบ รกมากนะครับ บ้านรกมาก แล้วก็มาดูต้นที่แบบว่าพีคที่สุดเลยครับ ก็คืออโลฮาครับ อันนี้คือโดนหนอนครับ โดนหนอนรับประทานไปตอนเป็นหลอด ออกมาก็ นะครับ เป็น rare item ก็คือเป็นรูไปเลยครับ นะ ก็คือเป็นรูเหมือนพวกอีพีไปเลย <laughs> เดี๋ยวดูอันนี้ผมตัดใบทิ้งเขาทิ้งด้วยนะ แต่เท่าที่ดูแล้วคือแบบ เบาไปส่วนหนึ่ง เบาไปส่วนหนึ่งครับ ถามว่าหมดไหมก็ไม่เชิงหมดทัทีเดียว นะ อันนี้หนักที่สุด แต่ผมอันนี้คือต้องบอกว่าผมแบบ ตัดใบไปด้วย แล้วก็ถ้าใบเล็กๆเห็นไหม คือใบเขาก็จะแบบ เหี่ยวแบบไปเลยอ่ะ อันนี้คือเด็ดออกเนี่ย ใบเขาก็จะใบไหม้ไปเลย เพราะว่ามันน่าจะนานจัดนะฮะ สี่วันเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเร็วกว่านี้ ถ้าเราล้างออกแล้วมันจะโอเคไหมไง ก็ไม่ชัวร์ ส่วนพวกต้นอื่นๆ ต้นเล็กก็ ต้นเล็กน่ะ รู้สึกว่าจะมีผลกระทบนะ เกี่ยวกับเรื่องใบครับ เพราะว่าเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ อันนี้เราเลมอนต้นเล็ก พวกต้นเล็กอะ เนี่ย แม็กเมจิกต้นเล็ก ตอนแรกมีทุกกลุ่ม แต่งงอยู่อย่างหนึ่งของผมอะ มันไม่ค่อยยุ่งกับฟาโล คือเป็นอะไรที่โชคดีมาก นะ ไม่ค่อยยุ่งกับฟาโลเลยอะ พวกอะไรอะ มันจะไปอาจจะเป็นเพราะว่าโซนนี้คือ มัน มันแบบหนาแน่นไง มันร่มเงามันเยอะ เพราะว่าพวกเพี้ยพวกอะไรมันชอบอยู่แล้วนะ ก็คือร่มเงามันเยอะ แล้วผมก็ตัดใบไปอีกรอบหนึ่งสี่รอบ แล้วก็โรยแป้ง ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาตามดูนะครับ ถัดมาอีกสามวันนะครับ เพราะว่ามีอยู่หนึ่งใบที่เราโรยทิ้งไว้เนาะ ที่เห็นเขามีเป็นฝูงแบบเยอะๆ ก็สามวันถัดมาที่ผมโรยทิ้งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ไม่ค่อยเห็นตัวแล้วนะ ตอนแรกมันจะเป็นตัวดำๆเยอะๆใช่ไหม เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย แล้วผมก็โรยทิ้งไว้ เดี๋ยวพยายามสแกนก่อน แป๊บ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  อืม ไม่มีนะ ถือว่า ถือว่าโอเค หายไปเยอะ อาจจะมีหลงเหลือบ้างหรือเปล่า แต่ตามองไม่เห็นเนี่ย ตาผมมันเล็ก นี่นี่มีอยู่สองอัน มีอยู่สองตัวเล็กๆ เออ ก็ ถามว่าพอใจไหม พอใจครับ ก็ตัวยาที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อเนี้ย อะไรเนี่ย Tick StopPowder อ่ะ ก็จะเป็นนี้ ผง ทิคสตอป นะ จะประมาณนี้ ผมสรุปให้แล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า ตัวนี้ถามผมว่าพอใจไหม ผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวลายปกติอะ ลาวาตัวนี้ผมก็คือแบบเต็มหลังใบมาก แล้วตัดใบไปสามรอบแล้ว คือเอาไม่อยู่เหมือนกัน ฉีดบิวเรียไปสามรอบนะครับ ก็คือหายไป ไม่ไม่นาน สองสาม วันเขาก็กลับมาใหม่อีกอะ แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในดินด้วยหรือเปล่านะ ยังไงก็ถามว่าพอใจไหม พอใจนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ซื้อมาในราคา สามสิบ บาท ผมใช้อ่าสี่คืนสี่วันนะครับ ที่ทาไว้แล้วก็โรยหนาแบบหนาตึบตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลย นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าอ่าแป้งโรยหมัดหมาเอามาใช้ ฆ่าไล่ฆ่าฆ่าหรือเปล่าหรือไล่อะไม่ว่าจะฆ่าหรือจะไล่ก็ตามแต่ถามว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะอ้อลืมบอกผลกระทบมันก็อย่างที่บอกไปนะ พูดซ้ำหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เออลืมโทษทีก็เนี่ยใบมันจะค้ำๆนะฮะใบจะค้ำๆแล้วก็มีรอยนิดหน่อยมันอยู่ที่ว่าใครรับได้รับไม่ได้เนาะยังไงก็ผมไม่ค่อยเน้นใบอยู่แล้วนะผมจะเน้นหน่อเดี๋ยวอยู่ช่วงเวลาหนึ่งผมก็ต้นหนึ่งผมก็จะไว้ประมาณแค่ สามสี่ ใบแค่นั้นแล้วผมก็จะตัดออกเพื่อให้ไหลมันออกมานะแล้วตอนนี้ก็มีละมาสองไหลนี่ลาวา นะครับแล้วก็ เอามาลองกับวัสดุปลูกใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายลงเลยแล้วคือเอามาให้เขาทำความคุ้นเคยกับวัสดุที่เราผสมใหม่นั่นเองนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผม ไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับแล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ